เป็นเรียนติดแล้วอ่ะ
First blood.
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่ พบศัตรูแล้ว ฉันมีสิ่งนี้
อุ้ยใส่ชาร์จมา ยายใส่ชาร์จยาย ใส่ชาร์จ แป๊บนึงแป๊บนึง ฮะ
อีซับยิงไปแรกไม่ใช่
ต้องเหรอก็ต้องส่งฟุตบอลนะเด้ บอลนะเด้ ก็จะเรียกเลยมาเป้
เดี๋ยววะ
บางงู
ช่วยด้วย
เหี้ย กูตาย
ขอบคุณนะ
First blood.
เอาละ
มันเสียเวลาละ3 2ตัวก็
เฮ้ย เฮ้ย
รับมาเลยเดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้อย่าไปเสียบ
อะไรนะ โอ้ยกูตัวละกูอยากได้อีซับ
แล้วมันไม่มีมันหมดแล้ว มันไม่ทำกิจกรรม
อ่ะ ฟ้างูตาย
ไม่เล่นเลยอะไรวะเดินไปเถอะ
Double kill.
มีเรื่องนึง
Double kill.
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ขอของหน่อย
มาแล้ว
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
มาสิ
เออ
ล่วง จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ขอบคุณนะ
ได้ยัง
โดน
อ้าวกูเล็ก
First blood.
โดนน้อง
ช่วยด้วย ขอของหน่อย
ไหนวะ
มันอยู่ตรงอันนั้นอะ ตู้อะ
ช่วยด้วย
บางพวกถึงเมืองนู้นแล้วไปถึงเมืองพวกถึงเมืองนู้น
โดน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  โอ้โหโดน
Double kill.
เอาไปเล่นดิ มึงก็เล่นดิเดี๋ยวกูเล่นให้
ไอ้เจมันชนอยู่
ไปที่ airdrop
ไม่ต้อง
Double kill.
กูเล่นละมา
เหี้ย
ขอของหน่อย
ขนาดลูกซอง
ไหวปะเนี่ย
กูถนัดลูกซอง
ดูหน่อยดูหน่อย
ฮะ
ขอบคุณนะ
อะไร
ไม่ใช่ผม
อ๋อ ถนัดลูกซองว่ะ ครั้งที่สามเดี๋ยวกูจะซื้อปืนเหมือนพี่มาร์ค ปืนเหมือนพี่มาร์คไง
คืออะไรล่ะ เปิดไปไหนล่ะ
เจอตีน ร้อยดิ
First blood. Double kill.
บอกแล้วกูถนัดลูกซอง ไม่เก่ง
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ลูกซองสองเลย
บวกมา
อุ้มผมไว้
เฮ้ย อยู่ไหนวะ แม่ซีโอโลนาโร
Double kill.
สวย